ทักถือศีลห้าอยู่บ่
ได้แค่สามข้อก็หรูแล้วครับ
ข้อไหนมั่งที่ปฏิบัติได้
เอ่อตอนนี้ยังปฏิบัติไม่ได้เลย
ฮะ
ข้อสุดท้าย
ปานาปฏิบัติได้ไหม
ปานา โอ้
มุสาวาทาได้ไหม
ยังไม่ได้เลยสักข้อครับข้อข้อห้าได้ข้อห้าข้อเดียว
ยังไม่ได้สักข้อเลย ได้ข้อห้าสุราเมรยะ
ครับผม แล้วก็ข้อสามสองข้อ
กาเม
ครับผม
หน้าตาดีขนาดนี้ไม่น่ารอด
แล้วเอาเจ้า
<laughs>
ครับ ได้สองข้อครับ
หน้าตาดีขนาดนี้ไม่น่ารอด เอาไหนถามก่อนใครจะใครจะให้สัมภาษณ์สื่อแทนลุงบ้าง ยกมือ ใครจะ ใครจะให้สัมภาษณ์สื่อแทนลุงบ้าง อ่ะใครอยากเป็นลุงพลบ้างอ่ะยกสูงสูง
เดี๋ยว หน้าข้างหลัง
ยกสองมือเลย
ข้างหลังยกเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับพี่ดอนนะครับพี่ดอนก็มาแล้วนะครับ
คือบ่ใส่ที่พี่สกินมาบ่มีบ่ โอ้บ่ท่านใดบ่ไปขอไปหาป้าเด้อเขาว่าบ่ท่านใด
อันนี้อยากได้รูปนั่นได้นี่ ให้รอก็กันนะครับ
อะ ไผรอกูกันมันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
กอดแล้วบ่นี่นะ
โอเคป่ะครับ
ยังบ่ทันกอดอยู่ครับ
กอดแล้วสิกอดยังกระดอ เขาสิว่าเป็นเพจทางเรื่อง
ว้า
<laughs> แม่ผู้ใหญ่มาเป็นพยานอยู่
ครับโอเคนะครับเนาะ
เจ้าคือ จอยแท้
งานอยู่สวนนะครับ
โอ้
คือลุงและลูกอ้วนนะครับ
คู่มือนี่คือบ่ค่อยได้แบกมันมิแต่เอาผาแยงไปว่างไว้ก็ฟันใส่ผาแยงแม่นบ่
สมปีเฮ็ดนะ
โอ้สากกระเบือยันเลือดลบก็ยังได้เฮ็ดคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ เจ้าก็ใส่ตำแหน่งเพิ่นนี่เป็นประโยชน์นี่ติ
บ่ได้ครับ
ประกาศใส่ไม้น่ะ ประกาศมื้อนี้ประกาศว่าซั่นว่า
ผมยิ่งใหญ่ของหลวงอยู่ครับ
มื้อนี้ขอแห้งเด้อไทยบ้านเฮาไปกวนมันซอยข่อยแน่กับแม่ผู้ใหญ่ก็ประกาศตัวเนาะ
นะครับผมนี่นะครับพี่ดอนนะครับก็มาเยี่ยมลุงพลนะครับ
ไปซอยเด้อบ่ได้จ้างเด้อว่าซั่นตัว
ครับผมพี่ดอนก็มาเยี่ยมลุงพลแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อืมเบิ่งดูเขาเจ้าสิไปบ่
กด subscribe กดติดตามนะครับผม
บ่ได้สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยข้อยก็บ่ขยับคือกันครับ
การหมดแล้วเพลิก
ป่ามาเป็นโฮมป่าลืมลุงโอ้ยโหดแล้วเอาทุกช็อตดีทั้งนั้น มายืนอยู่หม่องเก่าหม่องเดียวกันถูกไหม
มา ลุงพลให้ไปยืนอยู่เอาสวัสดี
แต่งตัวให้มันสุภาพได้ออกสื่อนะก็ได้
คนว่า ไม่เป็นไร
โอ้ยใส่ในบ็อกเซอร์นะ
นะครับ
โอ้ยน่าออกมาก็ได้
นะครับก็ต้องขอบคุณ
อายเขาได้ค่อย
ออกแวบแวบแวมแวม
อืม
นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
นั่นก็ ฝ้าวจะเอากล่องไปจ่อ เบิ่งแหน่เพิ่นบ่ใส่บ็อกเซอร์ก็ยังจ่อเพิ่นอยู่
สวัสดีครับ